สวัสดีจ้า มาจ้า มากินข้าว <laughs> กินกับบ่าวแอฟเหมือนเดิม ครอบครัวหรรษาพี่น้อง อันนี้ผัดกะเพราหมู อันนี้อิหยังก็พะโล้ พะโล้แบบตามใจฉันนะ <laughs> ก็บ่ฮู้คือกันว่าไปซื้อหยังก็ขาหมูบ่ ขาหมูก็มาเฮ็ดเอาเองจ้า แล้วก็กับแจ่วกะปิจ้า แบบ ก็คือตามสไตล์สาวเสลภูมิล่ะ คือลงให้เบิ่งนะจ้ะ ตามสไตล์ แบบเฮ็ดตามสไตล์สาวเสลภูมินะ บ่ได้พิถีพิถันในการกินมากมาย แต่ว่าจะกินอิ่มมันก็พอแล้ว กินอิ่มก็พอ อยู่เพื่อกิน ไม่อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน อย่างก็เขาว่า อยู่เพื่อกิน กินเพื่ออยู่ ไม่ได้อยู่เพื่อกิน มีหยังกินกินไปจ้ะ เนี่ยไข่เป็ดจ้ะ ข้าให้เขาหลายจ้ะ บ่เบิดได้เนี่ย ออกเนี่ย มันยกเขาเพิ่นเบิ่งเนี่ย ป้า เบิ่งจานบ่าวแอฟจ้ะ พุ่นน่ะ อีพ่ออีแม่ <laughs> ขนาดคนป่วยเนี่ย ไข่พะนะ ไข่แนวใดเนาะบัดนี้ บ่ลืมก็คือแนวจวดจ้ะ มื้อนี้เงียบๆ พี่น้อง เงียบๆ ก็เงียบ มาเด้อ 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 กินข้าวจ้า มาเด้อทุกผู้ทุกคนเด้อ หลานๆ บอกว่าใส่ไมค์แหน่น้า ว่าซั่น น้าเลยว่า โอ๊ย เอาแบบนี้ล่ะจ้า มันทันได้มีทุนหลายจ้ะ เดี๋ยวไมค์ก็ต้องไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ถ้าผู้ใดบ่ค่อยได้ยินปานใด หลานว่าใส่ไมค์แหน่ อยากได้ยินเสียงอันสาวเสลภูมิยำกรอบๆ กรอบๆ <laughs> อยู่แต่แซ่บดีนะ เดี๋ยวจะค่อยพัฒนาไปจ้ะ เพราะช่วงนี้ซับจาง <laughs> ทันได้คิดหยัง เฮ็ดแบบนี้ไปก่อนเนาะจ้ะเนาะ ธรรมชาติเนาะ อยากเฮ็ดจ้ะ อยากเฮ็ดหรูหราพุ้นแล้ว เดี๋ยวถ้าจังหวะก่อนจ้ะ ตกแต่งคลิปก็ยังบ่เป็นปานใดจ้ะ งูๆ ปลาๆ ตามมีตามเกิดเด้อจ้ะเด้อ อย่าเสือซ่ากันจ้ะ คอยเบิ่งคอยแยงกันแหน่จ้ะเด้อ มื้อนี้มาแบบหวาน <laughs> ใบมะกรูด มักกินใบมะกรูดจ้ะ หาลางเทื่อ มันก็แซ่บจ้ะ เฮ็ดแบบบ้านๆ เฮาเนี่ย เฮ็ดใส่แค่ซอสพริกไทยดำเนี่ย พอแล้วนะ โอเคแล้วจ้ะ บ่ต้องหยังมากมายดอก ไปซื้อเขาก็ได้นิดเดียว บ่แซ่บบ่ด้วยเนาะ มันจะแซ่บบ่จ้ะ เฮ็ดเองๆ ค่ะ โดนๆ ซื้อเพิ่น เอาข้าวหมูแซ่บ มาแข้งขมจ้ะ บ่าวแอบเพิ่นลักมาแต่หม้องเฮ็ดงาน มาทำงานก่อสร้างจ้ะ แล้วปลูกอยู่หลังบ้านอ่ะ หลังบ้านเขาเจ้าเฮ็ดงาน สาวเสลภูมิมากินเลย เก็บมาฝาก เขาเจ้าก็บ่กินดอกมันขม คนนี้กินได้คือคักอีหลีเติบ ขม อายุหลายแล้วก็มักกินผักขมๆเนี่ยนะ ไปตามอายุ เด็กน้อยบ่กินเนี่ย มันขม สมัยเป็นเด็กน้อยผักยังเคี่ยถิ่มเนาะ อายุหลายแล้ว อันใดมีประโยชน์เราก็หาใส่ร่างกายเราเนี่ย อันบ่มีประโยชน์ก็หาใส่คือกัน <laughs> หมดโซดาขวดหนึ่งก็พอแล้วจ้ะ พอหอมปากหอมคอ บ่ได้กินเอาเมาจ้ะ กินพอกินข้าวแซ่บ พอกินนอนหลับฝันดี ตามภาษาผู้เฒ่าเว้า ตอนนี้ก็พอจ้ะ แซ่บๆ นัวๆ เอามานี่ บ่าวแอบบ่ค่อยสำบายว่าซั่นจ้ะ ไข้ <laughs> อากาศเปลี่ยนเนาะ แจ่วปลาแดกนะ มันจะทอดปลาแดกจ้ะ ชิมมันก่อนนะ แซ่บบ่ ชิมไป จักบาทนึง ลืมเลยเนาะ
กูก็เหลือนำเลย
แซ่บดี แซ่บเลยเนี่ย มันก็เป็นตาอร่อยมากจ้ะ เนี่ยมันแซ่บ ได้แล้ว หม้อปลาแดกแซ่บเลย เนี่ย แซ่บ กะเพราหมูเฮ็ดเองจ้ะ ซื้อกะเพราหมูสับมา มาเฮ็ดเอง กระเทียม มันแบบปวด ผักมันคือผักจ้ะ มากินผัก มันแบบนะ เฮ็ดง่ายๆจ้ะ บ่ต้องพิถีพิถัน ออกมาแซ่บ แซ่บกว่าซื้อเขาอีก เพราะว่าเฮาก็เป็นแม่ค้าเนาะ เฮาก็เฮ็ดกันนิดหน่อย เฮาก็ฮู้แล้วว่าแนวใดมันสิออกมาแซ่บได้ ซุมื้อซื้อกับข้าวกิน บ่ค่อยปลอดภัยปานใด มันเฮ็ดสะอาดบ่สะอาดก็บ่รู้นะ เฮาเฮ็ดเองดีกว่าจ้ะ เจ้าเฮ็ดมาขายวางไว้งามๆ บ่ฮู้จักข้างเบื้องหลังเขาเป็นจั่งใดเนาะ เฮาเฮ็ดเองเองดีกว่า ท้องเสียมากมากเลย ไปยินรับผิดชอบชีวิตเฮา หมูสับซื้อมาผัด 40 บาท สามมื้อแล้ว หลายๆ พร้อม แม่ไปอยู่ไสสาวเสลภูมิก็มาเฮ็ดข้าวเองจ้ะ บ่ว่าจะเป็นแม่ค้าเลย บ่เป็นแม่ค้าก็กินเองคือเก่า ติดนิสัยเฮ็ดข้าวกินเอง มันสิเช่าบ้านอยู่ อยู่ไสก็ตาม มีหม้อกระทะใบเดียวเฮ็ดกับข้าวกินเองคือเก่าจ้ะ ก็เป็นคนแนวนี้ บ่ค่อยมักซื้อกับข้าวกิน บ่ถืกใจ ซื้อกินได้เป็นบางอย่าง ฮัลโหล มื้อนี้ไปธุระ บ่ได้เปิดร้าน มื้ออื่นพู้นแหล้วจั่งได้เปิด มื้ออื่นเด้อ จั่งมากิน เอาส่ำนี้ก่อนนะจ๊ะเนาะ หอมปากหอมคอทักทายพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนนะจ๊ะเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนค่ะ บ๊ายบายค่ะ